อ่ะเฮ้ยเอาแล้วเด้อ
อ๋ออ๋อ
ค่ะในการที่ทำงานติดกล้องกันนะคะ
ใส่แนวระบอกค่ะ
มี เจหมี่นะคะเด้อแต่หนูยังไม่ทันได้กินข้าวอยู่หนูเฮ็ดกับข้าวเพิ่ง
ยังไม่กินเหมือนกันค่ะป้าดอน พี่หมีจะเป็นคนทำงานก่อนกินค่ะ
จะกินไหมแล้วค่อยหิวข้าวน่ะ อันนี้ใส่อะไรนะ อันนี้ประกอบใส่
เป็นแมง
memory ก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วเฮาก็สิได้ ใส่ memory แล้วก็ไปจูนเนาะจูนเข้ากับ Wi-Fi เนาะ
แม่
ค่ะแล้วก็สิได้ติดเด้อค่ะเด้อ
คือระบบผม คือระบบผมแล้วเคยเห็นมันมีมันมันมัน
ค่ะหนูก็บ่เคยเฮ็ดดอกค่ะ
อืม
ก็มีล็อกเนาะบาเตอร์น่ะเนาะ
ค่ะเดี๋ยวมา ได้กี่ตัวแล้วไข่ควงมีกี่ตัว
ทำตัวนี้
เสร็จแล้วหนึ่งตัว
ยังไม่ติด
โทรศัพท์มันกระตุก
ที่มีรถเลย อันนี้แสดงอันนี้ไว้นำแสดงว่าเขาซื้อแล้วเนาะ
แขกหรือไม่แขก
ที่ได้ใส่อันฟุ้งขนาดนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยเขาไม่ได้เอาผลึกมันออกได้เฮ้ย
นี่จะเอาบอตัวนี้ได้จ้ะ
เออ อันนั้นนะครบหมดแล้ว
ครบหมดแล้วบอก
เออ
น้ำก็ปิดเลย
กินข้าวก่อนบ่ฝน
เออ ฮะแล้วแต่เฮ้ยฉันฉันไม่อันนั้น เจ้าก็เจ้าน่ะแกะอันนี้คอยด้วยก็บุ๋มเด้อ
เออเออเออ
เพราะว่าเขาติดสติ๊กเกอร์ไว้นะ
อืมอืม ได้ได้
ก็เรียงไว้เรียงไว้แล้วก็ แสดงว่าตอนนั้นเราใส่ไปแล้ว เจ้ากินข้าวแหละ
ยัง
นี่ตัวเอา
ยังยังยัง
แกะไปเลย เออบางอันก็ปิ้นหน้าปิ้นหลังลงเลยเดี๋ยวกูขอเอาลงนะ
ให้ฉันเสนอ ไอ้เวิร์นเสนอกองเอาที่เราได้เวิร์น
อืม หายอัน
หักแล้วก็ออกได้
อย่างก็บ่เป็นแล้วเขาปรุงให้แล้วเอาแล้วบัดนี้
มันต้องเอ็ดข้าวข้าวที่มีมัน แสดงว่าใส่ไปแล้ว อืมเวลาเนี่ย เขาอีกคนเจ๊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 เขาก็ไม่ซื้อเราก็หา
โอ้ยมันทีแรกไม่เซ็ต ถ้าเว้าแล้วแล้วกับเข้าดีไปด้วยกับอัน
มาเลย ลองท้องก่อน
นั่นน่ะ กับคน โตคน อ๋อจะจุ่มแต่มัน เป็นยังก็จุ่มไม่ใช่หรอกแค่เราก็ถึงที่เว้ามันก็เว้า
มาเฮ้ยกินข้าวกันมา
กินไหมเฮ้ยกินไหมเฮ้ย
แล้วไม่ได้กินข้าวกินกาแฟก่อนนะ
กินกินไม่น่าคนเราก็อยู่
กินแล้วกินอันนั้นก็กินเลยนะ
แต่ที่เลิกกันมากกว่า
โอ้
น้องสอดอันนี้ถ่ายอยู่ใช่ไหมยายถอน
ถ่ายอยู่
อันนี้คือช่างนะน้องสอดนะ คือเจ๊หมีเนี่ยไม่ได้เก่งแต่ปากแต่เป็นทุกอย่าง เราเสิร์ฟไว้ในเวลาฮอนแต่นี้มันยังไม่ได้เสียเวลาไปเสิร์ฟ เทมัน
อะไรเนี่ยทอดประเด็ก
ปลาแดกทอด
วานนี้ไปหาน้ำมัน
คนมาลองท้องเลย
เอาไหมยัง
ไม่ได้ไปเกี่ยว
หนูเอาเสื้อน้ำเดียวเลยเลย ส้มโพดแจ่วมะนาวปะ บอ
นะ
หืม
จำจำเป็น
เรียกว่าเสื้อส่งหน่วยเหรอ
ลูกถ้าเขาเอ็ดป่าเลยหรอก
เอาสี่เขา
อ่า
มาเหย
กับว่าเอ็ดป่าเขาลุกจ้ะเนาะ
คอยนอนละสั่งไม่ใช่นะบละสั่งมาว่าเอ๊ะให้ลูกกินนะมันแสบกระบุกเลย เขาอีกขายบจะถอน
อืม
เขาขายกิโลเท่าไหร่นะ
ไม่จากละ
ผมคิดว่าจะ ร้อยไปหมดอ่ะ
ว่าไม่เลย
นะ เจ้ายังไงออกมาจาก ประตูเราได้ มันแรงนะเว้า มันมาที่ ที่สาวคน คนหนึ่งเขาเห็นแล้ว ตอนนั้นนะตอนเอา เอาอันยาอันคน แต่บ้านนะดีกว่าหดยาอันนั้นนะ
อืม
มันไม่เป็นไง เห็นไหม
เป็นหมอ
อืมอันนี้เป็นไง เอาอยู่เคียงข้างไหม
เพื่อจะเดินทาง ด่าขับไปนั้น เขาปกป้องไปนั้นยังไม่เห็นเขาอยู่ใครจะดีด้วย
อ่ะ อันเอาไปไว้ท่านตัวนี้นะบัตเตอร์เขาเสื้อแม่มหมดละ
พี่น้องกันนะ
ที่เลยเฮ้ย
รู้จัก
ตัวที่เลยไข่โคกไปถอดมาเมื่อกี้นี่นะ
มาอยู่มาเผื่อก็
เออตัวนี้ยังไม่ซื้อ นี่คือแม่ม
คือเก้าแล้ว
เนี่ยเนาะ
เกิดเกิด
แล้วเจ้าก็มาแอเวอร์น้ำไปนี่ เราจะมาเราก็ห้ามาจะไปเอ็ดปืน
ข้าวก่อน
เอิ้นผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่มีห้ามาแล้วผู้มีห้ามาจับ มาซอยแอวในเด้อจักหน่อยเดี๋ยว
ข้าว
เนาะหมู่น่ะเออ อ่าคอยเอาอยู่จักไปไม่ไปแล้วมันก็ไปทำงานของมัน มันว่ามีบอก
ร้อยห้าก็พอ
จักเดี๋ยว ค่อยแจ้งตู่ก็เด้อว่าแน่ จักเขาจะเอ็ดเผือมีหูจักเขาก็มีถามงานเฮาอีแล้วมาซอยก็แน่
คือโน่นนะ
อืม
เดี๋ยว
อืมมีละเอิญเขามีละ มันเป็นอยังบอกเตยตัวนี้แต่เห็นพวกต้นใช้ตัวนี้ก็กระเหล่าคือเท้า เป็นตัวเลือกก็ใช้ตัวนั้นละ ส่งงานแล้วกันว่ามันอันเดียวเออนะห้องน้อยมี พอพกเต้นเอาข้าวเดียวมัน เราก็ยังไม่ได้เอามาอยู่หากินข้าวก่อน
ถ้าเห็นมันไม่ถือแล้วมันไม่ล็อกเลยเนาะ
อืม
มันคนหยัดไม่ลงเลยเนาะเห็นมันไม่ถือเนาะ
เออ
โจอันโจธรรมดาบ่ลม
หน้าตัวนี้ได้เนี่ยนะมาทางหน้าเนี่ยนะตัวเลือบเนี่ยหันไปทางหน้า
มันถือแล้วมันมีออกเลย เขาก็ซื้อเรื่อยๆมาแล้วค่ะ
เขาไม่หัวจักเนาะว่าฟ้ามีตาเนาะ อืม
ผมจะอยากให้ใจนะ เฮ้ย
ตอนที่โนโยนทุนเฮือนนะบ้านนี่เหรอ
แล้วก็ เนาะ
อ๋อตอนที่เฮือนพยาบาลเนาะที่อันที่ทำก่อนเนาะ เพราะมันจะทำระหว่างที่นี่
อันนี้มันคือแค่แล้ว คนอื่นข้างนอก คือแล้วก็ เราหมายถึงว่า กินเย็นได้นะ บอกเปล่า นะแง่มันเรา แง่ก็
เอาไว้ข้างหลังเลยเด้ออันเขาซื้อแล้วนั่นน่ะ
แยกแว่ที่เดียว น้องที่เดียวเลย
แล้วโพสก็ได้ดอกกระเป๋านะ
นะมันยันเพ
แล้วแขวนพ่อดู
จะหาก็ซื้อมา
ใจกระเป๋ามันใหญ่
ไปจนกระเป๋าหัก
มันเจอสบายเนาะ
เอาครับแต่ได้ประบุ๋มนี่
อืม อันนี้มันมันช่วยได้หลายอันนะ
นี่ นี่นี่หลายซองเห็นว่า
ไปยได้แบบนี้
ยุบตรงลงเลยงาม
อืม
ครับ
เหลือสามเหลือสองสีแล้วมัน
เหลืออยู่สองสี อันฉันน่ะชอบสีน้ำเงินนะคะมันน้ำเงินนะน้ำน้ำเงินมันไม่สวยว่ะมันน่าออกเข้มกว่า
แซ่บอยู่บ่ ถูกแตงทอดนะ แต่หนูไม่หนูคานทอดมะนาวอ่ะ คานทอดมะเขือเชื่อ ขึ้นไปดอก เข้มแห้งยายบุ๋ม
อืมเต็มแห้ง
บีบมะนาวอีกไหม หืม
ตัวรถมัน น่ากินนะเต็มแห้ง เข้าทาง
เหมือนทำไมได้เบิ่งที่เลย
มีเบอร์ห้าสิบเอ็ดคลิปเอ็ดที่ไหนนะห้าสิบคนไม่ได้เอฟเลยรถปรับแบบนี้
อืม
หลายอยู่แล้วก็เจ๊ มันหลาย
เออถือเด็กลาวอ่ะ
มันไม่ค่อย ซื้อ อีฮะ แดดมันซื้ออัน สามห้าห้าสามพันมันซื้อหูอีทุ่มมันไปอ้อมหูอีเทน
อืม อ้าวไม่คุยค่อยน่ะ
เห็นมันตื่น
อืม มันจิตเลย มันหาเงินเลย
แต่มันก็แย่นะ
ไปเลยเลย
เฮ้ยยายถอนคือหามีดมาพร้อมเด้อ
อืม
แหกปริ๊ดเลยนะ เดี๋ยวกินข้าวอีกสักก้อน
อือหือ
บ่ไหวทนดูทำใจเป็น
เสียง มันกาบอกมาที่ หมอแอบบอก
หัวมันเนี่ยคือหัวนากัน เขาบอกเออเอิญเอา
เนาะ
อืมต้องใส่เอิญเงินไว้เถอะ
ออกไปหาคนดีออกเจ้าตัวทำ นี่รู้ว่ามันฮะ
ไม่คือตอนพ่ออยู่ป่ะ
เขาก็มีเว้าแล้วป้าบุ๋มเอ้ย
นั่นแหละแล้วว่า
เขาก็เลยระวังเจ้าแล้วเขารู้จัก เจ้าเป็นแห่ง
ในบงพระบิดมันน่าพ่อเพิ่นเนาะ จากประจำมันก็ประจำเกี่ยวเนี่ย ถ้าเราเร็วก้นเทงอยู่บ่หมอ
ก็เจ้าอยู่นี่ละสัญญาว่าเจ้าอยู่นั่นน่ะ
ฮะ
เมื่อวานก็กินกระเพาะหุ่น เมื่อคืนก็กระเพาะหุ่นโอ้มีแต่รายการ
เอาขึ้นมาเนี่ยแล้วปุ่นตัวเองให้ดีๆแล้ว
คืนเงาเก่าเลยเจ้า
เดี๋ยวไประยะ
อันนี้เสร็จแล้ว
ก็เลยที่หลายยันเมา
จากคนส่งเลยจะค่อยกินน้ำ
อันทุกคนกินลาเต้เฮ้ยปะบุ๋ม คนน่ะใส่สีเขียวจะถอนเมื่อวานนี่นะ โอ้ยมือกระโหลกโหด เอามาให้เต้ค่อยๆ ไม่ซิม ไอแมม เด็กๆลูกชายก็อาบน้ำนานแล้วเห็นเนาะ
เรียบร้อยลูกไหนเล็กมีซอยเล็กเด้อ
กินกาแฟอะไรยี่บุ๋ม
ไม่แค่อันนี้ใช้ค่ะ
หากินก้อนก็ได้ได้เฮ้ย
โอ้สิบหกนาทีแล้วค่ะ อันนี้ก็คือคนงานตอนเช้านะคะ ยังไม่ทันได้มาครบกันนะคะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เตรียมงานไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยว เฮ็ดเสร็จแล้วก็สีตามติด แต่ละ ครัวเฮือนเนาะค่ะเนาะค่ะมีสิบสองครัวเฮือนบ่
มีสิบกว่าอยู่ค่ะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะเพราะว่ากล้องมันมีสี่สิบสาม
มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เล็กน้อย
สี่สิบจักโตเฮ้ย
สี่สิบสามสี่สิบสาม
สี่สิบสามโตนะคะมันนี้ก็สิติดให้แล้วเนาะค่ะเนาะก็กราบขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะด้าที่ให้ความเมตตากับพวกหนูนะคะกราบขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ชาวบ้าน
ขอบคุณค่ะ